สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูกนกรสอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ สารและสมบัติของสาร เรื่องที่เราจะเรียนนะคะก็คือสารบริสุทธิ์และสารผสม เรื่องจุดเดือดจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์และสารผสมค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะภาพที่ครูกำหนดให้ นักเรียนคิดว่าของเหลวที่อยู่ในแก้วมีลักษณะอย่างไร แล้วของเหลวที่อยู่ในแก้วนี้ ต่างจากของเหลวที่อยู่ในจานหลุมหรือเปล่า ค่ะนักเรียนลองดูนะคะสารที่มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวเราจะเรียกว่าสารบริสุทธิ์ค่ะ ตัวอย่างก็อย่างรูปที่ครูกำหนดให้อย่างเช่นทองคำทองแดง เหล็ก เกลือ หรือน้ำตาลค่ะ ค่ะส่วนสารที่มีองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งชนิดเราจะเรียกว่าสารผสม อย่างเช่นน้ำเกลือ น้ำเชื่อม น้ำแป้ง หรือของเนื้อผสมที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะ เอ๊นักเรียนเราจะทราบได้ยังไงคะว่าสารที่เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสม อย่างเช่นน้ำในแก้วใบนี้นะคะ ใครคิดว่าเป็นสารบริสุทธิ์บ้าง หรือใครคิดว่าน้ำในแก้วใบนี้คือสารผสมคะ เราจะมาหาคำตอบกันในกิจกรรมนี้เลยค่ะ กิจกรรมที่ชื่อว่าการตรวจสอบความบริสุทธิ์ของสารค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะจะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง หลอดทดลองขนาดใหญ่สองหลอด สอง ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลมหนึ่งชุด สาม ขาตั้งพร้อมที่จับหลอดทดลอง หนึ่ง ชุด สี่ จุกยางพร้อมหลอดนำแก๊ส หนึ่ง ชุด ห้า เทอร์โมมิเตอร์ หนึ่ง อัน หก ไม้ขีดไฟ หนึ่ง กลัก เจ็ด กระบอกตวงขนาด ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่ง ใบ แปด น้ำกลั่น สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร และ เก้า น้ำเกลือเข้มข้นร้อยละ สี่สิบ โดยมวลต่อปริมาตร ปริมาตร สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ โดยครูจะให้นักเรียนเริ่มทำแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง แบ่งกลุ่ม แล้วให้แต่ละกลุ่มตวงน้ำกลั่น สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่ แล้วจัดอุปกรณ์ดังภาพเลยนะคะ โดยในหลอดทดลองนั้นจะมีน้ำกลั่นบรรจุอยู่ หลอดทดลองจะปิดด้วยจุกยางสีดำที่เสียบไว้ด้วยเทอร์โมมิเตอร์ และท่อนำแก๊ส ซึ่งท่อนำแก๊สนี้จะโยงไปยังหลอดทดลองอีกหลอดหนึ่งนะคะ ที่วางอยู่ข้างนอก หลอดทดลองหลอดหลอดแรกนั้น เราจะให้ความร้อนด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนวัดอุณหภูมิของน้ำกลั่นก่อนต้ม แล้วต้มน้ำกลั่นในข้อที่หนึ่ง เป็นระยะเวลา สิบ นาที โดยจะให้นักเรียนวัดอุณหภูมิของน้ำกลั่นทุกๆหนึ่งนาทีแล้วบันทึกผลค่ะ ทำเช่นเดียวกับข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ แต่เปลี่ยนเป็นน้ำเกลือแทนน้ำกลั่นค่ะ หลังจากนั้นครูจะให้นักเรียนนำข้อมูลที่ได้จากการต้มน้ำกลั่นและน้ำเกลือมาทำเป็นกราฟเส้น โดยให้แกนตั้งแทนอุณหภูมิและแกนนอนแทนเวลาค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ครูอยากจะให้นักเรียนตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อนค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง ปัญหาของการทดลองนี้คืออะไร ค่ะ เราอยากทราบอะไรเอ่ย เราอยากทราบถึงว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของน้ำกลั่นและน้ำเกลือเมื่อได้รับความร้อนเหมือนหรือต่างกันอย่างไรค่ะ คำถามข้อที่สองนะคะ ถามว่าตัวแปรต้นของการทดลองนี้คืออะไร ตัวแปรต้นก็คือชนิดของสารนั่นเองค่ะ แล้วตัวแปรควบคุมของการทดลองนี้คืออะไรคะ ค่ะตัวแปรครอบคลุมก็ได้แก่ปริมาณของสาร ระยะเวลาในการต้ม และขนาดภาชนะที่บรรจุสารค่ะ ค่ะนักเรียนถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มทำกิจกรรมการตรวจสอบความบริสุทธิ์ของสารกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนวิธีทำการทดลองนะคะ เริ่มต้นจากการที่ให้แต่ละกลุ่มตวงน้ำกลั่นให้ได้ปริมาตร สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เราจะใช้กระบอกตวงในการตวงน้ำกลั่นนะคะ เมื่อได้น้ำกลั่นปริมาตร สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำกลั่นลงในหลอดทดลองขนาดใหญ่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะปิดหลอดทดลองด้วยจุกยางนะคะ ที่มีเทอร์โมมิเตอร์เสียบอยู่ พร้อมกับท่อนำแก๊สค่ะ แล้วเราจะนำหลอดทดลองนี้นะคะ ไปประกอบไว้กับขาตั้งหลอดทดลองค่ะ ค่ะปลายปลายหลอดทดลองนะคะ ปลายท่อนำแก๊สเราจะมาเสียบไว้กับหลอดทดลองอีกหลอดหนึ่งนะคะ ที่มี น้ำบรรจุอยู่ค่ะ หลังจากนั้นเรา ก่อนที่เราจะให้ความร้อนนะคะ นักเรียนอย่าลืมวัดอุณหภูมิเริ่มต้นของน้ำกลั่นนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะจุดตะเกียงแอลกอฮอล์เพื่อให้ความร้อนกับน้ำกลั่นในหลอดทดลองกันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะปรับระดับนะคะ ให้หลอดทดลองอยู่ในระดับที่ โดนกับเปลวไฟของตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ เมื่อให้ความร้อนกับน้ำกลั่นแล้วนะคะ ให้นักเรียนวัดอุณหภูมิทุกๆหนึ่งนาที แล้วบันทึกผลอุณหภูมิที่นักเรียนวัดได้ด้วยนะคะ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้ว ให้นักเรียนเปลี่ยนจากน้ำกลั่นในหลอดทดลองเป็นน้ำเกลือค่ะ แล้วทำเหมือนกันเลยนะคะ โดยวัดอุณหภูมิเริ่มต้น แล้ววัดอุณหภูมิไปเรื่อยๆทุกๆหนึ่งนาที จนครบ สิบ นาที บันทึกผลการทดลองลงในตารางบันทึกผลการทดลอง แล้วนำข้อมูลที่ได้จากการบันทึกนะคะ มาเขียนกราฟเป็นกราฟเส้นค่ะ ค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปการทดลองที่ครูสาธิตให้นักเรียนดู และนักเรียนอาจจะได้ลงมือปฏิบัติการทดลองกันแล้ว นักเรียนสังเกตผลและบันทึกผลว่ายังไงกันบ้าง เราลองเอาผลมาแชร์กับเพื่อนในห้องดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยครูอยากให้นักเรียนดูผลการทดลองของครูในตารางค่ะ หลังจากที่ครูบันทึกผลอุณหภูมิของน้ำกลั่นและน้ำเกลือเมื่อได้รับความร้อนทุกๆหนึ่งนาที เป็นระยะเวลา สิบ นาทีแล้ว ผลที่ได้เป็นดังนี้ค่ะ เริ่มต้นที่น้ำกลั่นก่อนเลย อุณหภูมิเริ่มต้นของน้ำกลั่นที่ครูวัดได้คือ สามสิบห้า องศาเซลเซียส หลังจากนั้นนาทีที่หนึ่ง เมื่อเราให้ความร้อนเข้าไป อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสอง องศาเซลเซียส นาทีที่สอง อุณหภูมิเพิ่มเป็น หกสิบห้า องศาเซลเซียส นาทีที่สาม เพิ่มเป็น แปดสิบ องศาเซลเซียส นาทีที่สี่ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส แล้วหลังจากนั้นอุณหภูมิของน้ำกลั่นก็คงที่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ไปจนถึงนาทีที่สิบ เลยค่ะ ส่วนน้ำเกลือนั้นเริ่มต้นครูวัดอุณหภูมิได้ สามสิบห้า องศาเซลเซียส เมื่อต้มไป หนึ่ง นาที วัดได้ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สอง นาทีวัดได้ เจ็ดสิบเก้า องศาเซลเซียส พอนาทีที่สาม หนึ่งร้อยหนึ่ง องศาเซลเซียส นาทีที่สี่ เพิ่มขึ้นไปอีกเป็น หนึ่งร้อยสอง องศาเซลเซียส และสังเกตดูนะคะว่าอุณหภูมิที่วัดได้ของน้ำเกลือจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปจนถึงนาทีที่สิบ เลยค่ะ และเมื่อครูนำข้อมูลที่ได้จากการบันทึกในตารางมาเขียนเป็นกราฟเส้น เราก็จะได้กราฟเส้นที่มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แกนตั้งของกราฟนะคะ จะเป็นอุณหภูมิ แกนนอนจะเป็นเวลา น้ำกลั่นนะคะ เมื่อถึงนาทีที่สี่ เส้นกราฟจะขนานไปกับแกนนอนค่ะ ในขณะที่น้ำเกลือ เส้นกราฟจะเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมและบันทึกผลการทำกิจกรรมกันไปแล้ว เราลองมาตอบคำถามหลังทำกิจกรรมดูค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง เมื่อต้มน้ำกลั่นและน้ำเกลือเป็นเวลา สิบ นาที อุณหภูมิของสารทั้งสองชนิดมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะ หลายคนอาจจะตอบได้นะคะ เพราะว่าเห็นผลการทดลองกันมาแล้ว เราต้องตอบไว้เลยค่ะว่าแตกต่างกัน โดยเมื่อให้ความร้อน น้ำกลั่นจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเดือด และเมื่ออุณหภูมิขณะเดือดคงที่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส น้ำกลั่นอุณหภูมิเขาก็จะไม่เพิ่มแล้ว ในขณะที่น้ำเกลือเมื่อได้รับความร้อน อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเดือด และมีอุณหภูมิณจุดเดือดที่ไม่คงที่ค่ะ คำถามข้อที่สองนะคะถามว่าลักษณะกราฟที่ได้จากการต้มน้ำกลั่นและน้ำเกลือแตกต่างกันอย่างไร เส้นกราฟที่ได้จากการต้มน้ำกลั่นจนเดือดนะคะเส้นกราฟจะขนานกับแนวนอนหรือแกนนอนนั่นเองค่ะแสดงว่าอุณหภูมิขณะเดือดคงที่ แต่เส้นกราฟที่ได้จากการต้มน้ำเกลือเมื่อเดือดเส้นกราฟจะไม่ขนานกับแกนนอนค่ะแสดงว่าอุณหภูมิขณะเดือดไม่คงที่ค่ะ คำถามข้อที่สามถามว่านักเรียนคาดคะเนว่าเมื่อต้มน้ำกลั่นและน้ำเกลือต่อไปอีกห้านาทีลักษณะของกราฟจะเป็นอย่างไรคะ ค่ะหลายคนอาจจะตอบเหมือนกับครูเลยนะคะว่า น้ำกลั่นเส้นกราฟจะยังคงขนานกับแนวนอนต่อไป ในขณะที่น้ำเกลือเส้นกราฟจะไม่ขนานกับแนวนอนก็คือเส้นกราฟจะสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่สี่ถามว่าจุดเดือดของน้ำกลั่นและน้ำเกลือแตกต่างกันอย่างไร ค่ะจุดเดือดของน้ำกลั่นจะคงที่นะคะแต่จุดเดือดของน้ำเกลือไม่คงที่ค่ะ แล้วถ้าเรานำน้ำเชื่อมมาต้มจนเดือด จุดเดือดของน้ำเชื่อมจะคงที่หรือไม่ น้ำเชื่อมก็คล้ายๆกับน้ำเกลือใช่ไหมคะแต่เปลี่ยนจากเกลือเป็นน้ำตาลเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่าไม่คงที่ค่ะเพราะน้ำเชื่อมเป็นสารผสมไม่ใช่สารบริสุทธิ์ค่ะ แล้วเราจะสรุปผลการทดลองนี้ได้อย่างไรคะ ค่ะเราก็สรุปได้เลยนะคะว่าสารบริสุทธิ์มีอุณหภูมิขณะเดือดคงที่ ส่วนสารผสมอุณหภูมิขณะเดือดไม่คงที่ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมการทดลองและตอบคำถามกันไปเรียบร้อยแล้วเราลองมาสรุปความรู้กันอีกทีนึงค่ะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์และสารผสม สารผสมเนื้อเดียวหรือที่เรียกว่าสารละลาย เมื่อนำไปต้มอุณหภูมิขณะเดือดจะไม่คงที่อย่างเช่นน้ำเกลือที่เราทดลองไปค่ะ ส่วนสารบริสุทธิ์ซึ่งมีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว เมื่อนำไปต้มอุณหภูมิขณะเดือดจะคงที่อย่างเช่นน้ำกลั่น แสดงว่าสารบริสุทธิ์แต่ละชนิดนะคะจะมีสมบัติบางประการที่เป็นค่าเฉพาะตัวได้แก่ สมบัติเรื่องจุดเดือดและจุดหลอมเหลวที่คงที่ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะครูก็อยากจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะร่วมกันวางแผนเลือกสารในชีวิตประจำวันที่นักเรียนสนใจลองทำการทดลองเหมือนกับกิจกรรมของเราที่ผ่านมาแล้วเขียนเป็นรายงานขึ้นมา ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอรายงานหน้าชั้นเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะคัดเลือกผลงานดีเด่นไปมอบให้กับห้องสมุดหรือห้องวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเราค่ะ ค่ะจากที่เราได้เรียนแล้วก็สรุปความรู้กันแล้วลองมาตอบคำถามต่อไปนี้ดูค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง ถ้านักเรียนจำแนกประเภทของสารออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง กำมะถันน้ำตาลทรายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ กลุ่มที่สอง น้ำโคลนน้ำเกลืออากาศ เกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกสารออกเป็นสองกลุ่มดังกล่าวคือข้อใด ช้อยที่หนึ่งนะคะสถานะ ช้อยที่สองลักษณะเนื้อสาร ช้อยที่สาม ขนาดอนุภาคของสาร ช้อยที่สี่จำนวนชนิดของสารองค์ประกอบ ตอบข้อไหนกันคะ ค่ะข้อนี้ต้องตอบข้อที่สี่นะคะจำนวนชนิดของสารองค์ประกอบ สารกลุ่มที่หนึ่งนั้นจะเป็นสารบริสุทธิ์ก็คือมีสารองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว ส่วนสารกลุ่มที่สองนั้นจะเป็นสารผสมค่ะมีจำนวนและชนิดของสารองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งชนิด ข้อที่สองเมื่อนำสาร A มาทดลองหาจุดเดือดพบว่าจุดเดือดของสาร A ไม่คงที่ ข้อสรุปใดถูกต้องที่สุด หนึ่ง สาร A เป็นสารโลหะ สอง สาร A เป็นสารผสม สาม สาร A เป็นสารบริสุทธิ์ สี่ สาร A เป็นสารเนื้อเดียว นักเรียนตอบข้อไหนคะ ข้อนี้ต้องตอบสองนะคะก็คือสาร A เป็นสารผสมเพราะสารผสมจะมีจุดเดือดไม่คงที่ค่ะ ข้อที่สามนะคะ เมื่อนำสาร A มาต้มจนเดือดอุณหภูมิขณะเดือดคงที่ สาร A ได้แก่สารในข้อใดคะ หนึ่ง ฟิว สอง ทองแดง สาม น้ำเชื่อม สี่ แอลกอฮอล์ล้างแผล นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ข้อนี้ตอบสองนะคะก็คือทองแดงเพราะทองแดงเป็นธาตุจึงเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ ในขณะที่ฟิวนั้นเป็นโลหะผสมระหว่างดีบุกกับตะกั่ว น้ำเชื่อมก็เป็นสารผสมนะคะระหว่างน้ำกับน้ำตาล ส่วนแอลกอฮอล์ล้างแผลก็เป็นสารผสมเช่นเดียวกันค่ะเป็นสารผสมระหว่างแอลกอฮอล์กับน้ำค่ะ ข้อที่สี่ สมบัติเกี่ยวกับจุดเดือดของสารผสมและสารบริสุทธิ์ข้อใดถูกต้อง หนึ่ง สารผสมจุดเดือดคงที่แต่สารบริสุทธิ์จุดเดือดไม่คงที่ สอง สารผสมจุดเดือดไม่คงที่แต่สารบริสุทธิ์จุดเดือดคงที่ สาม ทั้งสารผสมและสารบริสุทธิ์มีจุดเดือดไม่คงที่ สี่ ทั้งสารผสมและสารบริสุทธิ์มีจุดเดือดคงที่ นักเรียนตอบข้อไหนเอ่ย ข้อนี้เฉลยข้อสองนะคะ สารผสมจุดเดือดไม่คงที่แต่สารบริสุทธิ์นั้นจุดเดือดคงที่ค่ะ ข้อห้า การเปลี่ยนสถานะของสารในข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคายความร้อน หนึ่ง การเดือด สอง การระเหิด สาม การควบแน่น และ สี่ การหลอมเหลวค่ะ ข้อนี้ต้องตอบสามนะคะ การควบแน่น การควบแน่นนี่เป็นการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สไปเป็นของเหลว ซึ่งในสถานะแก๊สเนี่ยเขาจะมีพลังงานมากกว่าของเหลว ดังนั้นแก๊สจึงต้องคายพลังงานออกมาค่ะ จึงต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคายความร้อนนั่นเองค่ะ และข้อที่หกนะคะ การเปลี่ยนสถานะของสารในข้อใดไม่ถูกต้อง หนึ่ง ขณะสารกำลังเปลี่ยนสถานะ อุณหภูมิของสารจะเพิ่มขึ้นด้วย สอง จุดเดือดและจุดควบแน่นของน้ำมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส สาม จุดหลอมเหลวคืออุณหภูมิขณะที่สารกำลังเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว สี่ ความร้อนแฝง คือความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะของสารโดยที่อุณหภูมิไม่เปลี่ยน ข้อไหนไม่ถูกต้องคะ ต้องตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ขณะสารกำลังเปลี่ยนสถานะ อุณหภูมิของสารจะเพิ่มขึ้นด้วยนี่ผิดนะคะ อุณหภูมิของสารเขาจะคงที่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้เรื่องจุดเดือดจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์และสารผสมไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ และนักเรียนอาจจะนำความรู้เรื่องนี้ไปต่อยอดในการเรียนในเนื้อหาเรื่องต่อไปได้นะคะ สำหรับเรื่องนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ